สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ติ๊กพามาเก็บเห็ดค่ะ นี่ค่ะ เห็ดของเรานะคะ โอ้ เห็ดผึ้งหวานค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ นะคะ ตัดขาดูว่ามันดีหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ วันนี้มือกล้องพิเศษนะคะ น้องไข่มุกเป็นมือกล้องให้ค่ะ <laughs> พาลูกมาด้วยนะคะ ก็เลยให้เขาถ่ายให้เล่นๆกันค่ะ สองคนแม่ลูกอาจจะตาลายหน่อยนะคะ นี่ ไปค่ะ ไปหาเก็บเห็ดกันอีกค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งแต่ไม่รู้จะเอาได้ไหมนะคะ ดอกนี้ดูก่อนค่ะ โอ้ยมีเจ้าของนำอ๋อ น่าจะเอาได้อยู่ค่ะ ติ๊กตัดตรงนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ เริ่มจะแก่แล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะเอาได้อยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปหาอีก เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ ดอกนี้นะคะ ดอกนี้ไม่ใช่ค่ะ นี่ โอ้ย ดอกอย่างงามเลยค่ะ ดูค่ะ ตัดขาก่อนค่ะ ค่ะ มาตัดขาเห็ดกัน ขาเห็ดอวบอวบงามงามเลย มากับน้องไข่มุก ได้เห็ด3ดอกลูกบอกแม่กลับบ้านเถอะค่ะ <laughs> มีแต่มาลินดาสหน่อย
ไม่ใช่น้อย
ละเตโกตี ลูกบอกแม่กลับบ้านเถอะนะ พาเขามาเดินป่าค่ะวันนี้นะคะ ติ๊กก็มาเรื่อยเปื่อยนี่แหละค่ะ เอ้ยอันนี้ <laughs> อันนี้เห็ดอันนี้น้องไข่มุกเจอนะคะนี่เขาบอกแม่อันนี้เห็ดที่เธอกินใช่ไหมนี่เขาว่านะ เอ้ยลูกเจอเห็ดค่ะแม่เก็บก่อน นี่ค่ะ โอ้ ดอกงามอยู่ค่ะ มาเจอเห็ดค่ะ พี่น้องคะดูค่ะ1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกนู่นค่ะ โอ้ยตายตายตายติ๊กเจอเห็ด เก็บค่ะเก็บโอ้ยได้เห็ดค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ดอกอาจจะแก่ไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าติ๊กคิดว่าเอาได้ค่ะ นี่ขาตรงไหนที่มันไม่สวยเราก็เล็มเอาค่ะ นี่ค่ะ นี่ยังเอาได้อยู่ค่ะนี่ ให้แม่เก็บเอง อันนี้มันหนามหรือเปล่าลูกอันเนี้ยนี่ค่ะ ไข่มุกอยากเก็บเห็ดเก็บดีๆสิลูกเออนี่นี่ว่า นี่ว่า Kunnolla tänne asti นี่ว่าโอ้ยดอกนี้แก่แล้วค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกนี้แก่แล้วนะคะ แต่ว่า เราจะเอาแต่ขามันเนาะ นี่ค่ะ เอาแต่ขาเขาค่ะ นี่ เอาแต่ขามันขามันกินได้ค่ะ นี่นะคะ นี่ ตัดขาก่อนค่ะ ลูกก็อยากจะแย่งนะคะ แม่ก็กลัวจะลูกจะไอ้อะไรนะเขาจะโดนนิ้วตัวเองค่ะ นี่ค่ะ นี่ อีกดอกนึง โอ้ยคือหมาแทงมานี่น้องไข่มุกอยากตัดเห็ดกลัวจะมีดบาดมือเขานะคะ ก็เลยไม่ให้เขาตัด เย้ ได้แล้วไปไปหาอีก อีกแล้วค่ะ จับดีๆ Kunnolla Kunnolla ottaa Kunnolla alhaalla เออ โอ้ย ไหนแม่ดูหน่อยสิ
Kokonaan.
โอ้ย อันใหญ่อยู่ค่ะ <laughs> ให้ไข่มุกถอนนะคะนี่ นี่ สองคนแม่ลูกค่ะ หาเห็ด <laughs> สนุกสนาน เห็ดไม่ค่อยได้หรอกค่ะ ได้แต่ความสนุก <laughs> มาให้แม่ตัดขา นะคะ ตัดขาเห็ด <laughs> ลูกถอนแม่ตัดค่ะกลัวมีดบาดมือลูก โอ้ย นี่ค่ะ เอ้ย ดอกงามอยู่ค่ะ ดอกนี้นะคะ
Subscribe.
ไป
Subscribe.
เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ อ้าว ดึงดีๆ Kunnolla โอ้ย กลัวหัวหักค่ะ ช่วยก่อนค่ะ เอ๊ะ Äiti ottaa Se vähän tiukka มันแน่นนะคะ ดอกนี้ โอ้ย แน่นอีหลี นี่ค่ะ อันนี้นะคะ น่าจะใช่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่า ดูค่ะ มันโผล่มาไม่ได้นะคะ ดอกใหญ่นะคะ โผล่มาไม่ได้ โอ้ย กินได้บ่ดอกโอ้ พุทโธพุทธัง <laughs> ดูค่ะ โอ้ย มันขึ้นมาบ่ได้ <laughs> เจออีกแล้วค่ะ ดอกนึง อยู่ในป่า ดูก่อนค่ะว่าจะเอาได้ไหม เหมือนจะขึ้นรา นี่ อุ้ยเอาได้อยู่ค่ะ น่าจะได้อยู่ ตัดขาทิ้งยาวๆเลย โอ้ย ดอกขึ้นราแล้ว ดอกขึ้นราแล้วค่ะ เออได้แค่นี้แหละค่ะ ได้แต่ขามัน อันนี้เห็ดขมค่ะ อันนี้เห็ดนี้ติ๊กก็กินนะคะ อร่อยดีค่ะ ตัดเอาเลยค่ะ นี่ เอาเห็ดขมไปแกงใส่กันค่ะ มันอร่อยดีนะคะ แกงด้วยกัน แกงผสมกันเนาะ มันก็สิแซ่บๆนัวๆขมๆจักหน่อยนี่แหละ <laughs> แต่ในความคิดติ๊กมันไม่ค่อยขมเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกกำลังงามเลย นี่ เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ โอ้ย ได้พอแกงอยู่ตัววันนี้แหม <laughs> นี่ค่ะ อุ้ย ดอกนี้งาม ดอกนี้งามค่ะ งามงาม นี่ ใครเจอดอกนี้ ไข่มุกเจอไหมลูก น้องไข่มุกบอกแม่ใช่เห็ดไหมนะ <laughs> เขาเดินมาเขาจะเอาขาเตะแล้วค่ะเมื่อกี้ โอ้ย ตัดขาค่ะ ตัดขา ตัดขาให้ก่อนค่ะ ขาก็สวยค่ะดอกนี้นะคะ นี่ สวยๆค่ะดอกนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปหาอีก มาดูในตะกร้าของเราค่ะ ไม่ใช่เต็มตะกร้านะคะ <laughs> ถุงขนมลูกค่ะ <laughs> ถุงขนมของกินลูกนะคะ เตรียมมาพร้อมค่ะ ไปค่ะ หาอีก เจออะไรไหมคะ นี่ค่ะ มันแอบอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ นี่ แอบอยู่ใต้ร่มไม้ นี่ ตัดขาก่อนค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เจอเห็ดดอกหนึ่งค่ะ แต่ไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่า โอ้ยแมนอยู่ โอ้ยมันอยู่ ใต้ต้นไม้ค่ะ ดูค่ะ โอ้ยโอ้ยใช่เห็ดไหมเนี่ย อ้าวใช่เห็ดจริงๆด้วยค่ะ นี่ ดอกน้อยๆนี่ <laughs> ได้สองดอก เอ้เย่ได้สองดอกน้องตรงเนี้ย เนี่ยเนาะ ดู ไปค่ะไปตัดขา ใครบางคนยืนพักกินน้ำค่ะ เหนื่อยหลาย <laughs> ดูเล่นน้ำเล่นน้ำสำลักน้ำซะบอก นี่ค่ะ เห็ดที่เราได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วค่ะ ไข่มุกอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> เล่นน้ำแล้วค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ อันนี้นะคะ ดูค่ะ ดอกก็สวยๆ เหมือนดอกไม้เลยเนาะ ดูค่ะ หลายดอกเลยค่ะ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปหาเห็ดต่อกัน เจออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ ดูมันแอบอยู่นะคะ เกือบจะไม่เจอค่ะเมื่อกี้นะคะ นี่ เอ้ย ปาดดอกงามแท้ <laughs> สวยงามมากเลยค่ะ ตัดขาเห็ดก่อนค่ะ โอ้ยดูค่ะ <laughs> เห็นไหมคะนี่ ดูค่ะ มันแอบอยู่ค่ะ โอ้ย เกือบแมนบ่เห็นเนาะ ว่างหัน ดูค่ะ มันแอบอยู่ในป่านะคะ ได้แล้วอีกดอกนึง ดอกสวยๆเลยค่ะ หาเห็ดค่ะ ดอกนี้สวยๆเลยค่ะ โอ้ย เจออีกแล้วค่ะหนึ่งดอก สองดอก นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ ลูกก็อยากกลับบ้านนะคะ แม่ก็อยากหาเห็ด <laughs> เอาเก็บเก็บค่ะ <laughs> เอาเห็ดก่อนค่ะ นี่ โอ้ย งามงาม นี่ค่ะ ดอกนี้งามอีหลี ลูกก็อยากกลับบ้านแล้วค่ะ กวนละ รีบเก็บรีบไปนี่ค่ะ ใส่ตะกร้าให้แม่หน่อย ใส่ตะกร้า แต่ดอกนี้อาจจะเก๋แล้วนะคะ แต่ติ๊กจะเอาขาเขาค่ะ ดอกนี้เขาเก๋แล้วเนาะ นี่ อ่ะใส่ตะกร้าแม่หน่อยพี่โตส ให้เขาใส่ตะกร้าให้ค่ะ เขาจะได้ไม่งอแง <laughs> มาลินดาแม่เจอเห็ดอีกแล้ว กัตโต นี่ค่ะ นั่งตัดเหลือบมาทางนี้นะคะ เจออีกแล้วค่ะ โอ้ยเห็ดกำลังออกดอก เห็ดกำลังออกจริงๆด้วยค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ อุ้ย อันนี้ใช่ไหมนี่ อันนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ นี่ โอ้ย หาอีกลูก หาอีก หาอีก มีอีกไหม <laughs> แม่ตื่นเต้นเห็ดลูกก็อยากกลับบ้านนะคะ ไปไปหาให้แม่อีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ เฮ้ย นู่นไข่มุกบอกให้ลูกยืนรอนู่นนะคะ แม่เข้ามาเก็บเห็ด เขางอแงอยากกลับบ้าน แม่ก็อยากหาเห็ด ดูค่ะ เกือบจะเหยียบเห็ด <laughs> เกือบจะเหยียบเห็ดค่ะเมื่อกี้ โอ้ยดูค่ะ สวยมากค่ะ ทากเยอะนะคะ โอ้ยมากับน้องไข่มุกหมานมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะ ได้หลายดอกเลยค่ะ นี่ ค่ะ ตอนนี้ติ๊กก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> มาดูผลงานกันค่ะ ว่าได้เห็ดมาเยอะไหม นี่ เอาของออกก่อน นี่ค่ะ ตอนหลังก่อนจะกลับบ้านได้เพิ่มอีก 2-3 ดอกค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ ลูกสาวงอแงก็เลยรีบตัดขารีบกลับบ้าน ได้เยอะอยู่เห็นว่าก็ได้ นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยังไงติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวติ๊กขอตัวทำความสะอาดเห็ดก่อนค่ะ <laughs> เวลาเยอะแล้วค่ะ ไม่ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีเวลาว่างติ๊กก็จะรีบไปตอบคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ